จักรพันธ์เลย
หวานหวานไม่ได้มาวันนี้ใจมาคน
โชคดีโชคดี สุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย
เสาร์อาทิตย์พี่เชอร์ขึ้น stage ไหมคะ
ไม่ได้ขึ้นค่ะ พี่ออกกองเต็มวันเลยค่ะ
อืม
พี่ก็สงสารทุกท่านที่ขึ้น stage อยู่ในตอนนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกผิดที่ว่าไม่ได้ขึ้น stage เลย
อันดับแรกพี่เธอต้องสงสารตัวเองก่อน
<laughs>
ถ้าหนูเป็นร่างกาย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอยาก
พี่เชอร์ต้องสงสารตัวเองก่อนค่ะพี่เชอร์ทำงานหนัก
มีเสื้อคลุมไหม
ไม่หรอกก็ยังนี้ได้ตื่นสายอยู่บ้าง
อยากยืมสิ่งนี้แต่มันไม่มีเสื้อคลุมใส่ใส่อันนี้เดี่ยวๆก็เกรงใจประชาชน
ก็มีก็คนเสื้อคลุมไปเลย
พี่เชอมีแบบเสื้อคลุมสูท
อยู่ห้องก็ตู้นู้นเนี่ย
ยิ่งใหญ่เลยแต่เป็นเลยแบบนี้
ไม่ฝั่งนี้ก็มี
พี่โชคดี
เยอะไหมคะเหรอเสื้อคลุมอ่ะ
แต่ มันเป็นเสื้อคลุมสูทแล้วหนูแบบหนูใส่แล้วหนูก็เกรงใจเฮ้ย เฮ้ยพี่เชออันนี้ไม่ได้ไม่ได้จีบนะแต่ว่ามันเห็นแล้วมันเตะตามาก
เอาเลย
ต้นต้นใช้น้ำมันอะไรอ่ะ ต้นต้น กึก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 ต้นใช้น้ำมันอะไรอ่ะ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยเฮ้ยมันตรงนี้นี่ตรงนี้นี่เดี๋ยวนะ ต้นต้นใช้น้ำมันอะไรอ่ะ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย เลยบอกให้ใช้ไข่เจียวไงน้ำมันอะไรนะลองพูดเลยนะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
พี่แม่สุดยอดเลยว่ะสมองแล่นโคตรเร็วหนูไม่มีเลย
โอ๊ยตาย เออตลก
เฮ้ยมันน่ารักออกเธอ
เออสีน้ำใส แล้วนาย
ขำขันยามเช้า อุ้ยเฮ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 ้ยอันนี้ใครอันนี้พวกนี้ต้องเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ต้องเป็นอะไรอ่ะ
เหมือนผู้สาว biker เลย
เฮ้ยงานราชีเนอะฝนตกไหมฝนตกไหม
ไม่ตก
อยู่ตรงนี้ว่า ร้องไงวะ
เฮ้ยเพลงคุณเต้นเองคุณร้องไม่ได้ล่ะ
นั่นดิ
เหมือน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 อาราชีเหมือนอาราชี
มันน่าชี้ตรงไหนเนี่ยเสื้อสูทไอ้เสื้อเสื้อหนังเนี่ยนะ
อาราชีเป็นเสื้อหนังคุณพี่
ใช่ค่ะเสื้อคลุมข้างนอกเป็นเสื้อหนัง
เอาเหรอ
จริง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 
หนังไก่
ไก่ทอดด้วยปะ ไก่ย่างไม่เอานะอยากกินไก่ทอด
น้ำใสตื่นเช้าอ่ะทุกคนน้ำใสก็เลยคึกหน่อย
คือเออ
จริง
นั่นแหละนั่นแหละ
ปกติน้ำใสก็คือตื่นประมาณบ่ายโมง
จริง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 
ใช่
หนูมาขโมยของรู้รู้กันทั้งโลกแล้วตอนนี้ว่าหนูมาขโมยของของพี่เชอร์
ไป
พี่ชอบพี่ชอบ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนเห็นน้ำใสยืมชุดไปไม่ต้องแปลกใจนะคะขออนุญาตเพราะน้องไม่มีชุดแล้วจริงๆน้อง
ไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวหนูเอามาคืน เออช่วยเตือนหน่อยด้วยนะว่าแบบอย่าทำพัง
น้อง ไม่ไม่พังหรอกแหม
เดินเดินไปสองก้าวเอง
ขออนุญาตจริงๆแต่หนูเอามาใส่นะคะ ว่าน้องเขาไม่มีชุดแล้ว
จริงแค่นั้นแหละพอละ
เฮ้ยพอเหรอไม่เอาเสื้อยืดไม่เสื้ออะไรไปเหรอ
เสื้อยืดมันไปซักซักใส่ใส่มันได้เสื้อนงเสื้อนอนไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
โอเค
โอเคเอาที่สบายใจอ่ะ
อะไรนะนายพูดกับพี่ปะ
เอาที่สบายใจ
นายพูดกับพี่ปะ
พูด
ขอโทษนายขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ทีได้ว่าเดี๋ยวพี่ตอบรับเลยพี่แบบอ๋ออย่างนี้เลย อุ้ย เขาไม่ธรรมดานะคุณคนเนี้ยเขาแบบ
ประเด็นคือแฟนๆส่งมาให้ไง
คือเขาไม่ธรรมดานะคุณคนเนี้ยคือเขา
มันเซ็กซี่นะ
เออเขาไม่ธรรมดานะ
ฉันยังไม่รู้จะใส่ตอนไหนทีเดียว
ชาลาลา ชาลา in the morning
อันนี้มันข้างหน้าเหรอ
ข้างหลัง ข้างหลังแม่โห
ข้างหลังไปเถอะข้างหน้าเอ้ยแต่ข้างหน้ามันก็ได้นะ
มันก็ได้นะ
แต่มันก็
มันได
เธอก็ใส่เสื้อกล้ามตัวเล็กไปอีกแล้วก็ใส่กางเกงอยู่ตามปกติ
้ มัน เออ
อุ้ยฉลาดจังเลยอ่ะ